สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจสู้กันต่อไปดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะทุกๆคน วันนี้เราจะมาบำรุง พืชผักสวนครัวต่างๆ ด้วยน้ำหมักเปลือกกล้วย อันนี้มีเนื้ออยู่ด้วย เราเคยทำน้ำหมักเปลือกกล้วยไปเรียบร้อยแล้วนะ คือมันสามารถทำได้หลายอย่างมากเลยนะจะเอากล้วยมาสักสามกิโล เอ่อแล้วก็ ข้าวสารหนึ่งถ้วยมาขยำขยำขยำ แล้วก็เติมนมเปรี้ยวหนึ่งขวดได้ แล้วก็เติมน้ำให้ทุ่มๆแล้วก็หมักเอาไว้ ยิ่งนานยิ่งดีแต่หลายคนอาจจะแบบ เอออยากใช้ใช้เร็วก็เจ็ดวันก็เอาไปใช้ได้ ฟิง ฟิงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่สำหรับเรานะคือเราใช้เยอะไงเข้าใจปะ เราใช้เยอะ เราก็จะใช้ประมาณนี้ นี่ของเราหมักนานแล้ว ใช้แบบนี้นะก็หนึ่งกระบวย น้ำเนี่ยกระมังเนี่ยประมาณสามสิบสี่สิบลิตรได้มั้ง เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็อ่ะฟิงถอยลูก บำรุง คือกล้วยเปลือกกล้วยมีโพแทสเซียม มีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสพวกนี้จะไปทำให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตที่แข็งแรง เอามันหวานญี่ปุ่นก่อนอุ้ยยังไม่ได้เอาออกไปเลยเนี่ยเราทำเนี่ย เริ่มยาวมาแล้วมันหวานญี่ปุ่น ส่วนนี้ คะน้าเม็กซิโกที่เราตัดไอ้นั่นจิ้มจิ้มไว้อะ ตัดไปกินแล้ว แล้วก็ถอนถอนไปส่งแจก อันนี้มะนาวแป้นจิราพรเนี่ยแบบไม่ค่อยสนใจนะเนี่ยที่เพาะจากเมล็ดนะโตดีนะนี่แต่อยู่ในกระถางเล็กยังไม่มีที่นี่เลย ที่เพาะไว้ได้ตั้งหลายเมล็ดน่ะ มะนาวแป้นจิราพรที่พี่ฝนพี่กบให้มา <laughs> วันนี้ ยังไม่มีมีของคุณณัฐวุฒิดวนจันทร์อยู่ด้วยเนี่ย อืมเอ่อฟูหมักเนี่ย เมล็ดพันธุ์หล่นใส่ก็ ไอ้นี่โตมางอกดี ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยใส่เข้าไปทุกต้นเนี่ยแหละนะเนี่ยใส่เข้าไปหมดเลย เนี่ยอุ้ยมีเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ยอันนี้เป็นกิ่งที่ปักชำนะ เนี่ย เอ่อ ฟูหมัก หมักชอยผักโขมเบตงของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์นะที่เราตัดกิ่งปักชำอ่ะ อันนี้หัก นี่ขนาดหักนะ ดู นี่ขนาดหักนะ นี่ ยังมีจะเป็นเมล็ดพันธุ์ให้เราเลย ที่เราตัดกิ่งปักชำเห็นไหมนี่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  เห็นป่ะ อันนี้ไม่ใช่ ออก นี่ นี่ที่ตัดกิ่งปักชำนะ อันนี้โมโรไม่ใช่พูดผิด ฟูหมักของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์นะจ๊ะ เห็นไหมนี่นี่ดูลักษณะเขาหัก เขาหัก หักอีท่าไหนไม่รู้เป็นแบบเนี้ย เห็นไหม นี่ แล้วก็ตั้งหักแต่ยังตั้งอย่างนี้ นี่ แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ด้วย เนี่ยเตรียม โรยได้เลยเนี่ย หอมแย้แม่บี แม่บีปลูกผัก แม่บีคนเก่งของพี่ต้อม โอ้ยขยันนะแม่บีเนี่ย ไปดูแม่บีนะไปดูช่องแม่บีปลูกผักนะปลูกแบบง่ายๆเลย หญิงเก่งหญิงแกร่งของพี่ต้อม สู้สู้ ขยันโอ้ย ใครที่รู้ว่าน้องบีทำอะไรบ้างนะ จะทึ่ง สารพัดภารกิจหน้าที่ที่น้องบีทำเยอะแยะมากมายเลย เฮ้ย เห็นเลยก็ พี่ว่าพี่เหนื่อยแล้วเห็นน้องบีพี่พี่แบบหายเหนื่อยเลย <laughs> อันนี้ฟ้าทลายโจรมีเยอะเลยตอนนี้ ปลูกไว้ ปลูกไว้ปลูกไว้เยอะๆอันนี้จะปล่อยให้เป็นเมล็ดพันธุ์ หอมแย้น้องบีเนี่ย วันที่เราอัด ลมแรง ฟ้าครึ้ม เดี๋ยวกัน บำรุงเขาเนี่ยพวกนี้คือเปลือกกล้วยอย่างที่บอกว่าวิตามินเขาก็เยอะใช่ไหม โพแทสเซียมก็เยอะ มีสารแทนนินช่วยดูแลปกป้อง ป้องกันเชื้อราในดินได้ดีด้วยนะ เนี่ย ดูได้เขียวสดดีจังเลยเนี่ย เขียวสดไปหมดเลย อันนี้ที่เราทำไว้ นี่ต้นอะไรเนี่ยออกมาเนี่ย อันนี้ขิง ขิง เอ่อตะไคร้วันที่เราแยกกระชงกระชายเห็นไหม วันนั้นน่ะที่เราแยกกระชาย นี่ ให้ดูนี่ก็หอมแย้โอ้โหเรา เก็บ ไปกินซะเยอะเลยอ่ะ อดใจไม่ได้อร่อย หอมแย้ โดนฝนกระแทกเข้านะ ดูสิ อร่อยอร่อยอ่ะหอมแย้เนี่ยใช้แทนนี่นี่ได้นะผักชีนะเอาไปโรยโรยโรยหรือเอาไปแต่งหน้าอาหารก็ได้ เวลาทำต้มยำเราก็ใช้เนี่ยใช้เนี่ยผักหอมแย้ของแม่บีเนี่ยไปโรยใส่ เออใช้ได้ อันนี้ ทุเรียนชะนี เอาไงดีอันนี้เราลองเอายอดมาปักไว้นะ นี่ยอดของของที่เราตัดตัดตัดยอดมา เนี่ยตัดยอดของทุเรียนเนี่ย เอามาทิ่มไว้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะติดรากเปล่าตื่นเต้นดี เด็ดยอดอย่างเงี้ยเห็นป่ะเนี่ยยอดยอดทุเรียนเนี่ย ที่เขางอกมาเนี่ย ยอดตรงเนี้ยเราตัดเขานะแล้วมาจิ้มไว้ตรงเนี้ย เฮ้ ถ้าเกิดเอายอดมาจิ้มแล้วรากเดินนี่ แจ๋วเลยเนี่ย เออทดลองไปเรื่อยเปื่อยพวกเรา เอา ลืมกระบวย ดูแลสุขภาพกันนะพวกเรานะอยู่กันให้รอดปลอดภัยกันนะ เต็มที่เลย อะไรจะเกิดมันก็จะเกิดแล้วตอนนี้ ทางที่ดีก็ดูแลสุขภาพ ระมัดระวังตัวเต็มที่ป้องกันตัวให้เต็มที่เลย อ่าเราเห็นเห็นอะไรไหม นี่ เห็นป่ะ peanut butter ของที่เพาะจากเมล็ดน่ะ เราใช้ยอดมาปักชำเดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดู <laughs> ตื่นเต้นมากเลยนะไม่ตื่นเต้นหรอก เรามั่นใจว่ายอดของ peanut butter ปักชำได้ <laughs> เด็ดยอดมาทิ่มไว้ นี่ยังติดเลยดูสิเห็นไหมยอดยอดของอะไรรู้ไหม นี่อันนี้ยอดของมะนาวมะนาวแป้นชฎาพรนะ เนี่ยเด็ดยอดขึ้นมาเนี่ยเรามั่นใจว่าติดแล้วนะ เนี่ย แต่นุ่นยอดของมะนาวอะไรเมื่อ เดี๋ยวนึกก่อน เนี่ยเรามั่นใจว่าเนี่ยติดรากแล้วนะ ไม่งั้นเขาจะแตกใบแตกยอดอ่อนมาเหรอใช่ไหม ใช้ยอดเนี่ยยอดเนี่ยเนี่ยเนี่ยยอดเนี่ยตกแต่งเขาเนี่ยแล้วเดี๋ยวเอายอดเข้ามาเสียบไว้เนี่ย เชื่อเหอะติด ติดแน่นอน นี่นี่ก็ของน้องหนวด อ่ามะเขือม่วงยักษ์นี่ มาบรีเขาตาที่แอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนด้วยนะจ๊ะเพจมัมลี่ด้วยไปดูเข้าไปที่ช่องเดโชสุขอินเถอะ ตอนนี้น้องหนวดปลูกเยอะแล้วไปช่วยอุดหนุนไอ้นั่นด้วยหม่อนหม่อนน้องหนวดเขาขายหม่อน ขยันขยัน เออขยันจริงๆขยันสุดๆสองตายายนี่ไปช่วยอุดหนุนหน่อย สู้กัน ตื่นมา โอ้โหสู้ชีวิตกันน่าดูพวกเรานี่แล้วยังไงเนี่ยเห็นไหมว่าเนี่ยเราตัด ตัดกิ่งเข้าไปปักชำนะ เขาออกมาจากเนี่ยเอางอกมาจากถุงเนี่ยถุงเพาะเนี่ยต้นมะละกอต้นเนี้ย แล้วเราก็ตัดกิ่งเข้าไปปักชำแล้วเขาก็แตกออกมาใหม่เห็นรอยตัดไหม เนี่ย จะเอาไงดีจะไปปลูกตรงไหนดี ฮะ เดี๋ยวกัน อึบเนี่ยบำรุงเขาเยอะๆ สารพัดน้ำหมักอ่ะคือ ถ้ามาถามเราว่าบำรุงด้วยอะไรบ้าง ตอบไม่ได้เลยเพราะว่า เรามีสารพัดน้ำหมักอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ นี่ก็เปลือกกล้วย เห็นป่ะ อันนี้คืออะไรรู้ป่ะ อันนี้คือน้ำเต้าหู้ที่เจ้าดวงรัตให้มาแล้วเราก็เอาน้ำเต้าหู้เนี่ยมาหมักไว้ นี่นะไนโตรเจนเขาสูงดีนะ เราก็จะสลับใส่วันนี้ใส่อันนี้ สามวันแล้วก็มาเติมอันนี้ ใช่ป่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็อีกเจ็ดวันก็มาใส่อันนี้ นี่ อันนี้น้ำหมักผลไม้นะจ๊ะ เรามีสารพัดน้ำหมักทำให้รอบบ้านนะถังหมักถังหมักของเราไว้รอบบ้านเลยเห็นป่ะ มีไว้รอบบ้านเลย คือเราปลูกแบบปลอดสารเราต้องดูแลเขาอย่างดีนะ เป็นสิ่งที่คนปลูกแบบปลอดสาร ต้อง พยายามทำน้ำหมักใช้เองไม่งั้นจะเปลืองปุ๋ยคอก นี่วันนั้น ตัดปักชำแล้วก็ ตัดแต่งไปด้วยหมักไปด้วยนี่ หมักหมักน้ำหมักจากเศษอาหารนะดู ฟูหมักงามไหมฟูหมัก ฟูหมักคุณณัฐวุฒิอันนี้ของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นที่เราตัดทำคลิปไปไง แล้วเราก็ เออ เอาเอาน้ำหมักจากเศษอาหารมากลบไว้นะเนี่ย น้ำหมักจากเศษอาหารที่หมักแล้วนะ จะได้กินไหมจ๊ะขอดูสับปะรดหน่อยสิ ภูแล รอเขาบอกว่าถ้าเอามาฝังไว้เนี่ยเอาหัวจุกมาเนี่ยประมาณหนึ่งปีอ่ะ ถึงจะได้กินหัว หัวยาวเลย <laughs> นานเลย อืมโสมไทยโสมไทยของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น อันนี้เราเอาไป เนี่ย ผักบุ้ง เราเอาไปจิ้มจิ้มปักปักไว้เต็มไปหมด ปลูกอะไรก็ได้ที่มันกินง่ายๆนะที่มันโตง่ายแล้วก็ คือ ขยายพันธุ์ง่าย เราจะได้มีกินตลอด สิ่งเดียวที่มันจะทำให้เรารอดชีวิตก็คือคลังอาหาร นี่คือเรื่องจริง ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ จำเป็นของมนุษย์ ไม่มีอะไรเกินนอกจากอาหารและน้ำใช่ไหม จะอยู่ได้จะมีชีวิตอยู่ได้ มีอยู่สองอย่างอาหารกับน้ำนี่แหละ เพราะฉะนั้นปลูกทุกอย่างที่มันกินได้ขยายง่ายณเวลานี้ บอกตรงไม่มีใครรู้เลยว่า โรคระบาดมันจะอยู่กับเรานานแค่ไหน แล้วจะมี โรคตัวใหม่เข้ามาอีกหรือเปล่า รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มี ร้องเพลงนี้ละซึ้ง รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้มีอันเป็นไป ทั้งเธอและฉันนั้นต้องพลันสิ้น ใจ แล้วจะหวังใคร ให้เป็นคู่รักยิ่ง เกิดทันพระจ๊ะเด็กๆ <laughs> อาจจะเกิด เด็กรุ่นใหม่ว่าเพลงนี้เพลงอะไรอะไรเงี้ย คนคนห้าสิบอัพมารู้จัก <laughs> สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้าทุกคนเราทนมัน อดทนแล้วก็สู้กันต่อไปนะจ๊ะทุกคน เราทำช่อง YouTube เนี่ยมันก็ดีตรงที่ เนี่ยอย่างเงี้ย เราอยู่บ้าน เราอยู่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหน ความเสี่ยงมันก็ ลดน้อยถอยลง ส่วนอาเฮียเราก็ ตอนนี้ก็ พยายามไม่ออกไปนู่นไปนี่แล้ว ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ตอนนี้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ด้วย อะไรที่มันขยายง่ายๆปลูกเข้าไป พืชสมุนไพรเนี่ยปลูกเข้าไป นี่ขอโทษนะ กว่าจะลงหัวนะกระชายอ่ะใช้เวลานานนะ แปดเดือนถึงหนึ่งปีกว่าจะลงหัว ใช้เวลานานนะเนี่ยกระชายเนี่ย ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะกรูดปลูกเข้าไปอะไรที่เป็นเป็นพืชสมุนไพรที่สามารถกินแล้วเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ปลูกเลย ไปละ ทำงานกันต่อ สู้กันนะพวกเรา แค่นี้นะ